ถึงสำนักราชวัง บ้านตรงนี้อยู่ตรงเส้น ถนนสนามบินน้ำ ใกล้ๆกรมพลา เป็นบ้านที่ตามสัมผัส เป็นเจ้าหน้าที่ในวัง เอาเงินมาซื้อไว้ ให้ลูกหลานอยู่ เป็นเงินของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ตามสัมผัสนะคะ ก็ขอให้ตามคืนได้ นานมากแล้วนะคะ คนไทยอยู่อย่างลำบากไหม พวกเขาดูดเงินในวังมาซื้อที่ซื้อบ้านให้ลูกหลานอยู่ เป็นชาวต่างชาติผสม เส้นนี้เกือบหมดทั้งเส้น ซื้อตั้งแต่สมัยวังเก่า ตรงนี้ใครจะเปิดร้านอาหารอีกแล้ว ดูด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มาซื้อทิ้งเอาไว้ สมัยที่พระเจ้าอยู่หัวอยู่ที่วังสนามบิน เจ้าหน้าที่ในวังแอบเอาเงินในวังมาซื้อให้ลูกหลานอยู่นานมาก อยากให้พระองค์ได้เก็บที่พวกนี้คืนตรงนี้ก็มีการเขียนภาพปริศนาเหมือนเดิม มีการสะกดไว้ไม่ให้คนเห็น แต่บังเอิญหนูมีคาถาพระพรหม ก็เลยเห็นละเอียดกว่า แต่ไม่ค่อยมีเวลาปฏิบัติธรรม เพราะเทพจะเสวยบุญโดยการกรรมฐานปฏิบัติธรรม ไม่เหมือนพวกอสูรจะกินจิตวิญญาณ ตรงนี้มีคนอาจจะซื้อไว้ ไม่รู้ว่าใครอยู่เราก็มาซื้อมีคนอยู่มาตลอด ก็อยู่ ใครเป็นเจ้าของเบอร์โทรด้วยนะคะ เบอร์โทร ขอให้ท่านได้ที่คืนนะคะ บ้านคืนเงินคืน คาถาพระพรหมที่หนูเคยให้ไว้ ในช่อง YouTube นี้ พรหมาเทพเทวตานารายันตัง ชมพูชมทีปัญจมหาเถรีนัง สามารถช่วยได้นะคะ แล้วรูปหน้าปกหลวงพ่อ เด็กเทพที่มาเกิดเป็นพระพรหมแล้วก็รวบรวมจิตของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่ห้า แล้วก็พระสุนทรีวาณี แล้วก็จิตของพุทธะ แล้วก็พระนารายณ์พระรามนะคะ รวมไว้หลายๆองค์ ใช้คาถานี้เราก็ช่วยได้นะคะ สามารถเห็นรายละเอียดได้เยอะ ไม่ว่าโลกวิญญาณโลก ละเอียดแค่ไหนก็จะเห็น ว่าใครซุกตัวอยู่ที่ไหนเหมือนวันที่หนูเห็นในคมหรือพระคมนะคะ จะวางยา นั้นๆหนูก็ใช้คาถานี้ก็เห็นนะคะ